หนึ่งสองแชะโอเคได้แล้ว หนึ่งสองสามโอเคได้ละ ยังมาให้ดู
โอ้ย
โอ้ยมันกินปี้กันเลยเหรอ เป็นอะไรกันเนี่ย
อ๋อรู้แล้วอะไร ฉันเนี่ยถ่ายได้แป๊บนึงถ่ายวิดีโอดิ ถ่ายวิดีโออยู่เหรอ
เออเย่โยเย่เย่โยเย่
เฮ้ย ถ่ายวิดีโอ พี่มุกไม่ถ่ายวิดีโออ่ะ
ได้เลย
นะโม
มีสิ่งแปลกปลอม
ที่คนอื่นก็ถ่ายไม่ได้ที่ตัวเองอ่ะ
โอ้ย
เราเปิดเลย น้ำลายไหล
เย่เย่เย่ หน้าดำ
ถ่ายวิดีโออ่ะ
หน้าโอ้
นะโมอย่าใช้มือถ่าย บอกว่าอย่าใช้มือถ่าย เขาจะบอกฟ้า มานั่งพี่ดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเค